กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง KatsuruTH กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ฮาซึเนะมิคุ Colorful Stage นะครับ
みんな見て見て。買い出し。
วันนี้ผมก็ขอกล่าวกันเลยกันนะครับ Happy New Year ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ขอให้ร่ำรวยตลอดไปนะครับผม ซึ่งเกมนี้มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับกดจังหวะเพลงตามดนตรีนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะครับผม ซึ่งมีตัวอวยอยู่นะครับตัวอวยของผมก็คือคนนี้นะ
から自撮りがはかどっ。
อ๋อแป๊บ
初売りはお姉ちゃんと一緒に行くつもりなんだ。
กดผิด ตัวอวยของผมก็คือคนนี้นะครับผม มิซุกิ
うわ、奏に教えてもらった動画やば。
อาคิยามะ มิซุกิกันนะครับ
うわ、奏に教えて。
ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ประมาณ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เพชรนะเราจะมาสุ่มหาตัวอวยกันนะครับ ซึ่งผมก็อวยคนนั้นนะ แป๊บ เดี๋ยวขอดูก่อน เดี๋ยวขอดูตู้ก่อนแป๊บ โอเค อันนี้สุ่มฟรีแป๊บนึง Happy Birthday ตู้นี้เปล่าวะ โอเค ตู้นี้แหละ กาชา ดูเรทกาชาก่อนนะโอเค สี่ดาว หกเปอร์เซ็นต์ ไหน มิซุกิ อาคิยามะ นี่คนนี้เลยนี่ เราชอบคนนี้ อ่ะ เปลี่ยนสิครับ เปลี่ยน แล้วตัวนี้ โอเค ตัวนี้แหละ เราจะมาเปิดหามิซุกิกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปลุยกันแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง พัส โอ้ เกลือ กดข้ามไปเลย ได้ตัวใหม่ อื้อหือได้สามดาวไม่มีสี่
この章の続
กูจะเอาไอ้นั่น มิซุกิ สามดาวแยะ ออกมาหน่อยมิซุกิ limited time ไม่ออก
もうなっちゃうなんて
ไอ้สัส
もったいないわ。
สีลุงต้องออกมาแล้วแหละสีลุงอ่ะ มึงใส่มาเปล่าเนี่ย
すっごさ
โอ้โห
あなたも一緒に。
เฮ้ยมาแล้วหนึ่ง ต้องมาแล้ว ไหนดูซิมิซุกิจะออกมาไหม เอ้ยมีหนึ่งเว้ย
もっと
อันนี้สามดาว
この
สอง
ならダメ。私。
ได้ลินเฉย เอ้ย จะเอามิซุกิไม่จะเอาคุณ มา มิซุกิมิซุกิ โอ้ยมาสอง อ่า
さっきのいい感じにかけたかも。
ใครวะ ใครวะ มึงใครเนี่ย เมโกะ มิคุ
私たちの思いを伝えられるように。
ใครอันนี้ใคร โอ้โห อิจิกะไม่ออก ไม่ต้องออกมาดิขอร้องแหละ ตัวอวยเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยสามดาว
さて、どれから試そうかな。
さっきのに。
มึงต้องออกมา ออกมาหน่อยเถอะ
ひどいセッション。
ไม่ออกมาเฉยเลย เหลืออีกสองครั้ง โอ้โห
プレートオープンできた。
ตั้งสามร้อยพ่อมึงเหอะ ขอร้องละออกมาเหอะออกมาเหอะสีลุงทีเถอะขอร้องละ สีลุงอะ สีลุงไม่ลุงไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย มาไงวะเนี่ย มาฟูยุอาซาชินะ มิโนริฮานาซาโตะ โอ้โหได้เกลือเว้ย ไม่ออกอดเลย มิซุกิไม่มาหาเราเว้ย หมดไปตั้งสามหมื่น ครับก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย